กว้างไหมกว้างหน่อยนะ ไหวไหมไหวไหมไป ลงล้อช่วยลงล้อ ขอบคุณครับ โอ้ยครับและนี่คือภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาขนพ่วงเครนตัวเดิมนะครับที่ขนมาจากเมือง Lech นะครับขึ้นภูเขา Trembola นะครับนี่ข้างหน้าเลยนะครับที่สูงๆนั่นนะครับภูเขา Trembola เนาะมาดูกันนะครับว่าเราจะขึ้นภูเขา Trembola ได้ไหมนะครับพวกนี้นะครับก็42ตันเนาะแล้วก็จะยาวมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าจะมีไอ้นี่มีส่วนที่ยื่นออกมาด้วยนะครับนะ นี่ครับทำให้การตีวงอาจจะยากหน่อยเนาะแต่ว่ามาทดสอบฝีมือกันครับว่าคุณจะเก๋าเกมไหมไปเลยนะครับ เสียงแหบเหมือนเดิมนะครับ ไป Let's go ครับ ระวังกลวยด้วยนะระวังกลวยด้วย บาย บายยังไหวไหวไม่ได้หนักมาก ไปเลยนะฮะยังไหว เดี๋ยวนั้นน้ำมันจะน่าจะหมดสักถังนึงก่อนผมว่านะ เดี๋ยวเราอาจจะแวะเติมน้ำมันไม่แวะดีกว่าเรารอเติมฟรีดีกว่า ไปครับทุกคนเดี๋ยวเขาเดินถึง30ก่อน โอเคเดี๋ยวตั้ง auto เลย ตั้งเขาเดี๋ยว auto เลย125ระวัง barrier นะครับ เดี๋ยวมันกระแทกกันเนาะ บาย อูเสียงเครื่องดังมากคนน่าจะขึ้นเขาจริงนะฮะเสียงเครื่องดังเติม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 เลยนะ นี่แหละครับเสน่ห์ของเครื่อง V8 นะครับคือเสียงจะดังนะ เวลาขึ้นเขาอะไรเนี่ยจะชัดเจนเลยเนาะ ไปครับ เดี๋ยวถ้าจะตีวงนะครับต้องใช้ระยะนอกนะครับระยะในทำไม่ได้เนาะ เพราะมันกว้างนะฮะ ไปครับ ไป Let's go let's go สุดๆครับ เราจะไม่ลงล้อนี้นะครับเราจะเก็บล้อหน้าไว้เนาะ มาเดี๋ยวขึ้นไปเลยไป ขอระยะหน่อยนะครับ รถอย่าเพิ่งมาเด้อ ขึ้นเลย นี่แหละวัดใจไปตีกว้างๆตีกว้างไว้ตีกว้างไว้ ไม่งั้นจะติดนะครับเราตีกว้างๆนะไป ไปครับ ไปเลย เดี๋ยวเราขึ้นกันต่อเลยครับไป ปึ๊บ ไปครับ ไปครับตีวงตีวงกว้างๆนะฮะ ไหวครับไหวทุกคนไป กว้างไหมกว้างหน่อยนะ ไหวไหมไหวไหมไป ลงล้อช่วยลงล้อช่วย เดี๋ยวไปได้ไปได้ไปได้กว้างๆนะครับเพราะว่าพื้นมันแคบเนาะระวังมันจะติดนะครับถ้าไม่กว้างเนาะ ไปครับไป เอารถมาเดี๋ยวแล้ว ไปครับ โอเคได้แล้วคน เดี๋ยวไปต่อเลยครับไม่ต้องเติมน้ำมันหรอกไป ไหวครับไหวทุกคนไหวไปเสียงโค้งนี้นะไป ไปครับผมนี่ ระวังรถระวังรถระวังรถ ชนก็ชนดีไม่ใช่ภาระเรา <laughs> ไป อย่าติด barrier เองก็พอนะครับไปไหว ก็เสียงเครื่องอย่างนั้นคนดู โอ้โคตรดังเลยเสียงดังมากตอนนี้ หูฟังแบบจะระเบิด <laughs> ไปครับทุกคน ตั้ง auto แล้วกัน ไม่ได้ดิ เดี๋ยวให้มันครบ30ก่อนนะเดี๋ยวมันตั้ง auto ได้ ไม่ถึง30แล้วมั้งผมว่าความเร็ว เดี๋ยวตรงนี้ยังเป็นเนินนะเดี๋ยวผ่านขึ้นเนินนี้ได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวครับเราจะขึ้นเองครับนี่ขึ้นแล้ว9 30 31 32 33 34 35โอเคครับเดี๋ยวเราจะหลบตั้ง auto เลยไป ให้มันขึ้น auto นะครับเราจะได้ไม่ต้องขับช้าเกินเนาะ โอเค ไป เชื่อใจครับเชื่อใจไหวอยู่แล้ว นี่ไง เฮ้ย40 ตันเองไหวหน่อย โอเค40 ตันเองไหวหน่อยไหวหน่อยไป แฟนว่างเวิร์ด ทราบข่าวว่าแม่บังออน อยู่เมืองนครละบ้านเกิดบ้านเกิด35ครับยังคงที่นะตอนนี้กำลังขึ้นเนินอยู่นะฮะ โอ้ยความเร็ว โอเคครับก็ยังไหวนะสำหรับรถรุ่นนี้เนาะแล้วคิดดูยังผมยัง challenge ยังไม่ทำก็คือเอา RT Legend 1995 เอาพ่วงเปล่ามาขนพ่วงนี้ขึ้นอ่ะไม่รู้จะรอดไหมตอนเนี้ย ผู้สงสารปู่จังเลย เอาปู่1995มาขนอ่ะแล้วแบบไม่แต่งเครื่องอะไรแกเลยอ่ะ แล้วมาแบบ ล้อเดียวเวลาแบบเพลาเดียวเนาะ สงสารมากเลย <laughs> หลบท่อนี้ก่อนหลบท่อนี้ก่อน ไอ้ท่อนี้ก็เกี่ยวได้เนอะ ไปครับไป ความเร็วระดับพอใช้ได้อยู่เนาะน้ำมันหมดช่างมันครับไม่ต้องสนค่อยเติมในเมือง และในเมืองก็ไม่มีปั๊มน้ำมันด้วยนะ <laughs> ต้องลงมาเติมด้านล่างนะครับไม่เป็นไรเรา skip เอาก็ได้นะครับมันมีโฆษณาอยู่เนาะ ก็ถือเป็นการอุดหนุนเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางขวาทางซ้ายดี เอา challenge ไปเลยครับทางซ้ายไปเลยทางขวามันง่ายเกินนะครับทางซ้ายดีกว่า ทางขวามันง่ายเกินไปทางซ้ายเลย ไป ไหวอยู่แล้วกลัวอะไรนะฮะ42 ตันเองไม่หนักหรอก50 ตันยังขนมาแล้ว ไอ้พวกรถไฟ90 ตันก็ขนมาแล้ว กลัวอะไรนะฮะ แต่แทบไม่ขึ้นเลยนะไอ้พวกนั้นนะ20-30เลยความเร็วแบบ คือต้องเหยียบค้างไว้เลยอะนะ เนี่ยก็เริ่มเหยียบค้างแล้วเนี่ย น้อง เร็ววิธีน้อง นี่ต้องพึ่งความเร็วเก่าที่สะสมเอาไว้นะเห็นไหมทุกคนมันสูงขึ้นจริงเห็นไหมดูดิมันจะสูงใกล้ภูเขาเนี่ย กับไอ้ถนนข้างล่างที่ผ่านมาเมื่อกี้เห็นไหมทางขวาเราอะ ไอ้นั่นคือลงไปเรื่อยนะมันอยู่ตามที่ราบแต่นี่คือขึ้นเขาเลยทุกคนว้าวบบาราดีโลขอบโคดีโลนะฮะ ไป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 เชิญด้วย จะแซงแซงเลยไอ้แซงแซงเลย แซงก็ไม่ได้โดนเกี่ยวไม่ใช่เลย ไปเดี๋ยวเข้าเลนตัวเองก่อนแล้วกัน ไหวไหวไหว ตรงไปครับช้าๆครับช้าๆนะคุณนะฮะเน้นชัวร์ ข้างล่างก็โค้งเยอะนะครับเสียวอันนี้ตรงเลยเนาะ ไป มันก็หาเรื่องพูดยากเหมือนกันเวลาขนเลยอย่างนี้ แล้วเครนที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานอะว่าถามเครนรุ่นอะไรบ้างอะ มันมีเครนรุ่นหนึ่งไว้ทุกคนที่มันคล้ายๆเลยนะครับอะไรนะ 1,100 จำไม่ได้แล้วเนาะ คล้ายจริงนะครับมันน่าจะเป็นเครนยุโรปด้วยนะ ก็เป๊ะเลยนะครับ สแกนเนี่ยรุ่น Stream ผมเพิ่งรู้นะสแกนเนี่ยมันมีรุ่น Stream ด้วยเนาะ นึกว่า Stream เป็นแบบชื่อที่แบบ ชื่อปลอมไงเอาไม่ใช่เป็นรุ่นจริงด้วยเพิ่งรู้อีกเนี่ย และอย่างหนึ่ง Stream RT ผมไม่ซื้อทีนะนี่ผมใช้รุ่น ST มาตลอดเลยต้องไปซื้อ Stream RT แล้วเนาะ และตังตอนนี้วิ่งงานนั้นเรื่อง 40,000 ซื้อได้พอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวไม่ซื้อขี้เกียจ <laughs> สุดยอด ไปเอาเลยเว้ยเอาแล้วเว้ยโค้งสุดท้ายทุกคนตรงนั้นอะไรข้างหน้าชันมาก จุดที่ชันสุดๆครับตรงนี้ชันสุดๆเลย ต้องเร่งความเร็วดีๆนะตรงนี้ ไปครับไป ผมเชื่อนะว่ามันไหวแน่นอน ช้าๆได้พาเล็บงามครับผม ไปบรดีโลของโคดีโล ตาลาเลโลตาลาลา ทุ่ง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 ซาฮูร คากากากาคาปูชิโนอัสซาซิโนนี่ ตั้งแต่เล่นเบนบอทที่แบบ ติด brainrot มากเลยทุกคนแบบคาปูชิโน่อะไรบอมบาดิโลโคโคดิโล ทุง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 เอลาเฟน่าอะไรเนี่ย โคตรเก่งกูจำได้อย่างไงก็ไม่รู้ไอดีไอชื่อ อะไรชื่อสินค้าอะไรกูจำจะได้ ไอบอมบาดิโลโคโคดิโลนี่จำได้อย่างดีเลยนะครับมันก็ เหมือนชีวิตจริงนะครับถ้าใครชอบอะไรมันก็จำได้อะครับเหมือนไอเทม RV มีตั้งหลายชิ้น10 กว่าชิ้น นะฮะเรายังจำได้เกือบหมดเลย นะ ออกดาบแดงนะออกดาบนี้ตัดเกาะจอเกาะจำได้ยัน skill อะ ตอนหลังๆแบบ <laughs> พอมาเล่นแบบอะไรที่เราไม่ชอบมันก็ไม่จำครับเหมือนสูตรคณิตแต่ผมก็ไม่จำ อะไร MC Delta T สูตรวิทย์ SML อะไรเงี้ย F -32 ส่วนหน้า นะครับ K -273 ส่วน9อันนี้จำได้ลางๆเนาะนี่ขนาดจำได้ลางๆนี่มันถูกหมดเลยนะสูตร คือเข้าใจนะคนมอต้นผมเป็นเด็กวินิตคือง่ายๆคือเด็กเรียนมาก่อนนะครับก็มปลายมาเป็นเด็กไทยสังคมก็เป็นเด็กกิจกรรมเนาะ ก็ไม่ได้แย่มันก็ถือว่าได้ทั้งสองประสบการณ์คือชีวิตนี้กูใช้คุ้มแล้วอ่ะได้เป็นทั้งเด็กกิจกรรมเด็กเรียนเนาะ คุ้มมากชีวิตนี้แต่นั่นคือเขื่อนนะครับ <laughs> เขื่อนเองนั่นคือเขื่อนเนี่ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนนะเขื่อนนะ ทางสุดท้ายเลยกันเลยอย่าชน งานนี้ทุกคนผมได้มา 21,000นะครับนี่แต่โดนค่าปรับเยอะเลยเพราะว่านอนเลทอยู่เมื่อกี้เนาะ แล้วรอบนี้บั๊กคือบั๊กมันนอน คือมันมีค่านอนอ่ะมันลดไปครึ่งหนึ่งมันยังไม่นอนทุกคนมันบั๊กแบบแย่แล้วก็พอมันหมดค่านอนใช่ไหมมันมีเวลานอนไม่จำกัดคือนอนได้แบบ16 ชั่วโมงนอน24 ชั่วโมงยังได้ฮะ แก้บั๊กเธอขอลองแต่รอบหน้าได้ข่าวเขาแก้บั๊กเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเลย เตรียมจอดเตรียมจอด เข้าไปเลย yes งานนี้ผมโดนลบค่าเสียเวลาไป 6,000 นะครับเพราะว่านอนไลอยู่เนาะเดี๋ยวกดดูโฆษณากันเลย โอ้ยครับงานนี้นะครับเราก็ได้ 21,755 ยูโรนะครับก็สุดยอดมากเลยนะครับโอเคครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ไปกันนะครับ ก็วันสงกรานต์นะครับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อมีความสุขนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับนะวันนี้ครับปีเคิลก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมเย้